Shojodoji นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่ค่อนข้างเฟี้ยวเงาะเหมือนกันนั่นเองนะครับกับร่างใหม่ในรอบนี้นะครับที่นอกจากจะตัดมืออีกฝ่ายได้แล้วครับยังสามารถที่จะการ์ดได้ด้วยนะครับจาก bind zone นะครับโดยรวมถือว่าเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่อัปเกรดได้อย่างก้าวกระโดดมากๆเลยครับเรียกได้ว่าแบบคนอื่นไม่ต้องรอนะครับว่าเมกาโลโนสุจิคือร่างใหม่ของ Shojodoji ครับเพราะว่ารอบนี้ร่างใหม่ของ Shojodoji ที่แท้จริงนะครับมาแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนว่าของเสริมของ Shojodoji ในรอบนี้อัปเกรดมาได้ค่อนข้างเก่งมากๆเลยครับนอกจากจะปัดพาว ห้าพัน แล้วครับยังมีอีกตัวนะครับที่ช่วยเก็บหลุมได้อีกครับโดยรวมถือว่าเฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันเลยครับสำหรับ Shojodoji ใน patch นี้นั่นเองครับแม่เกิดมาสักขนาดนี้ครับเดี๋ยวเรามาดู Shojodoji กันเลยดีกว่าว่า deck นินจาของเราครับจะอัปเกรดจากเดิมมากหรือน้อยแค่ไหนครับก็เดี๋ยวไปชม deck profile กันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับมาเริ่มที่ ride deck กันก่อนเลยครับโชโจสามนะครับโชโจสองโชโจหนึ่งธรรมยุระนะครับแล้วก็ ride deck เครสนั่นเองนะครับ ride deck เครสจะได้ก็ต่อเมื่อเราทำการ ride นะครับและถ้าเกิดเราเริ่มหลังได้ Energy Charge สามโดยเรามี Energy สูงสุดได้แค่สิบหน่วยไม่สามารถเกินได้มากกว่านี้ครับและเมื่อเริ่มต้นทุกๆ ride phase เราจะได้รับ Energy Charge ทุกๆสามหน่วยนั่นเองครับและมี text main act จ่ายเจ็ดจั่วหนึ่งนั่นเองครับซึ่งไม่ค่อยได้ใช้นะครับ deck นี้นะครับ deck นี้ครับไม่ล็อกตัวเริ่มนั่นเองครับถึงแม้จะติดชื่อโจโจโดจิก็เถอะครับพูดง่ายๆก็คือเราสามารถใช้ตัวเริ่มเป็นตัวอะไรก็ได้นั่นเองครับโชโจเกตหนึ่งครับเมื่อเข้าลง van ครับเปิด top ห้านะครับเลือกการ์ดที่เป็น normal unit ที่ติดชื่อนินจาสองใบนะครับหรือ stealth นั่นแหละครับหนึ่งใบครับเข้า soul หนึ่งใบไป bind ครับแล้วก็มี text ใน bind zone ครับถ้าสมมติว่า vanguard ของเรานะครับเป็น stealth นะครับที่เป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าครับสามารถ soul blast และ call ตัวเองลง rear ได้ครับกับโชโจเกรดสองครับมีเทคก็คือเมื่อลง van ครับเปิด top การ์ดห้าใบครับเลือก normal unit ที่ติดชื่อ stealth สองใบครับหนึ่งใบนะครับเข้า soul นะครับและหนึ่งใบ call ลง rear นั่นเองครับแล้วก็ text ใน bind zone ครับถ้าเกิด vanguard เราติดชื่อ stealth นะครับที่เป็นเกรดสองหรือสูงกว่าครับ soul blast หนึ่งและ call ตัวเองลง rear ได้นะครับจาก bind zone นะครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือโชโจตัวใหม่ครับอย่างโชโจเกรดสามครับมี text act vanguard ตัวเบิ้มเลยครับก็คือการเป็นนี้ถือว่าเป็นชื่อโจโจโดจิร่างเก่านั่นเองครับกับเทคต่อมาครับก็คือ Act Vanguard Once per turn เป็น Energy Blast สามครับเลือกการ์ดที่ติดชื่อ Stealth จากใน soul เราสามใบนะครับไปบายนั่นเองครับจากนั้นเลือกช่อง rear guard ของอีกฝ่ายนะครับสองช่องนะครับและนำ rear guard จากช่องเหล่านั้นนะครับไปบายนั่นเองครับอีกฝ่ายเลือกมือของอีกฝ่ายหนึ่งใบครับแล้วก็ไปบายนั่นเองครับและเมื่อจบ turn นะครับให้นำการ์ดทั้งหมดนะครับที่อยู่ใน bind zone ครับดีดขึ้นมืออีกฝ่ายนั่นเองพูดง่ายๆคือโชโจร่างใหม่รอบนี้ครับนอกจากจะตัด rear อีกฝ่ายครับยังตัดมืออีกฝ่ายได้ด้วยหนึ่งใบนั่นเองครับกระเทคต่อมาครับก็คือเมื่อโจมตีหรือถูกโจมตีครับนำ rear guard สองใบเราเข้า soul ครับจากนั้นเลือกการ์ดใน bind zone ที่ติดชื่อ stealth สองใบครับหนึ่งใบ call ลงแถวหน้าอีกหนึ่งใบ call ลงแถวหลังนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดเป็นในช่วงของ Battle Phase ของอีกฝ่ายนะครับให้ทำการ call ลงช่อง Guardian แทนนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเก่งมากๆครับโชโจเกสามครับถึงแม้มันจะต่างจากร่างเก่าตรงที่ร่างเก่านะครับมันมีบวกพลังด้วยนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับถือได้ว่าเอามาช่วยในส่วนของขารับด้วยนั่นเองครับร่างใหม่ครับค่อนข้างเก่งกว่าร่างเก่าหลายเท่าอยู่นะครับกับโชโจโรจิเกสามตัวใหม่ตัวนี้นั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของ main deck ครับแน่นอนอยู่แล้วครับโชโจโรจิเกสาม สามใบเลยครับเทคของมันนะครับอย่างที่บอกไปครับมันถือว่าเป็นโชโจโรจิร่างเก่าครับกระเทคของมันนะครับในการ bind soul ของเราสามใบนะครับและเพื่อที่จะทำการเลือกช่อง rear guard อีกฝ่ายสองใบครับและ bind rear guard ที่อยู่ในช่องนั้นไปบายให้หมดครับแล้วก็อีกฝ่ายนะครับต้องเลือกบายมือหนึ่งใบนะครับพูดง่ายๆคือเราสามารถเอาการ์ดของอีกฝ่ายสามใบนะครับไปอยู่ใน bind zone ได้แล้วนะครับกระเทคของมันนะครับที่เมื่อตีหรือถูกตีครับสามารถเอา rear guard เราสองใบเข้า soul นะครับเพื่อที่จะ call หนึ่งคอลัมน์เพื่อปั่น wave ได้ หรือ call การ์ดมาการ์ดได้นะครับซึ่ง fun fact ครับสามารถ call พี จี นะครับมาปาการ์ดได้ด้วยนั่นเองครับก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันครับโชโจเกรดสามครับที่รอบนี้สามารถตัดมืออีกฝ่ายได้ครับแล้วก็มีเพิ่มในส่วนของขารับด้วยครับเก่งมากๆเลยครับเอามา persona ได้ด้วยเกรดสามไปต่อมาครับแน่นอนว่าการ์ดคู่บุญของ deck Stealth นะครับอย่างเจ้า Unprecedented นะครับสี่ใบนั่นเองครับเทคของมันง่ายครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จาก effect card ครับถ้าเกิด vanguard เรามีชื่อธรรมยุระหรือ Shojodoji ครับสามารถ soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบได้ครับก็เป็นเทคจั่วแหละครับกระเทคสองนะครับถ้าเกิดสมมติว่าใน turn เรานะครับมี rear guard จบเข้า soul สองใบหรือมากกว่านะครับใน turn นี้ power มันปัดหมื่นครับเป็นตัวตียี่สิบสามนั่นเองครับเรียกว่าเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดใน deck ครับเพราะว่าตีปัดยี่สิบสามตีปัดสามสิบสามได้ด้วยครับเก่งมากๆเลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้ติดไว้สี่ใบเลยครับเกรดสองใบต่อมาครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแบก deck เลยก็ได้นั่นเองครับกับอิซาซาโอครับติดไว้สี่ใบเลยนั่นเองนะครับอิซาซาโอมีเทคดังนี้ครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับถ้า vanguard เราชื่อ Shojodoji อยู่ในชื่อการ์ดครับ ซี บี หนึ่ง ครับเปิด top การ์ดห้าใบครับจากนั้นเลือก normal unit นะครับที่ติดชื่อ Stealth หนึ่งใบจากในนั้นนะครับขึ้นมือจากนั้นที่เหลือสับกล่องเองครับซึ่งเทคเนี้ยข้อดีของมันนะครับก็คือสามารถ search พี จี ได้ด้วยนั่นเองครับเพราะ พี จี เราติด Stealth นะครับกระเทคสองนะครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกจวบเข้า soul จากช่อง rear guard ครับเลือกการ์ดในใบซองอีกฝ่ายหนึ่งใบครับทำมันเตะกับใต้กองครับแล้ว vanguard ของเราจะปัด power เพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน ครับก็เป็นตัวช่วยทำให้ vanguard เราปัดพลังตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับก็เลยติดไว้สี่ใบครับทีนี้หา Stealth มาช่วยทำเกมได้อีกนะครับรวมถึง พี จี ด้วยนะครับก็สี่ใบเลยครับต่อมานะครับก็คือตัวใหม่นะครับของบล็อกนี้นะครับอย่างเจ้าน้องเกรดสองใบนี้สี่ใบเลยครับเทคแรกของมันครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับทำการเปิด top การ์ดห้าใบครับจากนั้นเลือก Stealth จากในนั้นหนึ่งใบครับนำเข้า soul และที่เหลือสับกองครับถ้า vanguard อีกฝ่ายนะครับเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าครับใน turn นี้การ์ดใบนี้ปัด power อีก ห้าพัน ครับพูดง่ายก็คือถ้าเกิดสมมติว่า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามนะครับก็ปัด power ห้าพันมาตีสิบห้านะครับก็เทคต่อมาครับเมื่อการ์ดใบนี้ครับถูกเข้า soul จากช่อง rear guard ในช่วง Battle Phase นะครับ ซี บี หนึ่ง ครับเลือกการ์ดใบ soul ของอีกฝ่ายสองใบครับนำลง drop ครับจากนั้นใน turn นี้ครับ unit ที่ติดชื่อ Stealth ในแถวหน้าของเราทุกใบ power ปัด ห้าพัน ครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดมันถูกจวบเข้า soul ครับเราสามารถตัดเอาใบโซนอีกฝ่ายสองใบลง drop ได้เลยนั่นเองนะครับเพียงแค่หนึ่ง ซี บี ครับแถมยังปัดแถวหน้า Stealth เราทุกตัว ห้าพัน อีกครับถือว่าเก่งไม่น้อยนะครับกับตัวเกรดสองตัวนี้นั่นเองนะครับเกรดสองใบต่อมาครับก็คือ promo ใบนี้เลยครับติดไว้สามใบนั่นเองครับเมื่อการ์ดใบนี้ครับถูกจวบเข้า soul จากใน deck หรือช่อง rear guard ครับนำการ์ดใบนี้ไป bind แล้วก็ soul charge หนึ่งนั่นเองครับกระเทงใน bind zone นะครับถ้าเกิดสมมติว่ามี rear guard ถูกจวบเข้า soul สองใบหรือมากกว่าครับ ซี บี หนึ่ง ครับกระดึบมันลง rear ได้นั่นเองนะครับจาก bind zone นะครับเอาจริงๆการ์ดใบนี้หาไม่ค่อยยากเลยครับเพราะว่ามันเพิ่ง reprint มาในชุด เอส เอส ศูนย์หนึ่ง เองครับแต่ว่าความเก่งของมันนะครับก็คือสมมุติว่าเราเปิดเจอในช่วงของโชโจเกตหนึ่งครับแล้วเอาใบนี้เข้า soul ครับสามารถเอามันไป bind ได้เลยครับเพื่อเตรียมทำ combo ห้า wave ต่อครับแต่ถึงแม้ว่าการ์ดใบนี้ครับจะไม่มีปัดพลังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าการ์ดใบนี้ก็เป็น wave ที่ห้าฟรีๆเลยนั่นเองครับก็เลยติดไว้สามใบเลยนั่นเองนะครับในสองเกตหนึ่งครับก็เริ่มที่นี่เลยครับกีรันนะครับสี่ใบนั่นเองครับเทคของมันง่ายๆครับเมื่อ unit นี้ทำการ boost เสร็จนะครับถ้า vanguard ของเราเป็นโชโจโดจิเกรดสามหรือสูงกว่าครับนำ unit นี้นะครับแล้วก็ rear guard ที่ติดชื่อ Stealth นะครับรวมกันสองใบนะครับเข้า soul นั่นเองครับจากนั้นนะครับเราเลือกการ์ดจากใน drop เราที่เป็น Stealth เกรดสองหรือสูงกว่านะครับหนึ่งใบดีดขึ้นมือได้ครับพูดง่ายๆคือเมื่อมัน boost เสร็จครับเราจะเอา Stealth อีกหนึ่งใบครับกับตัวมันเองนะครับเข้า soul ครับเพื่อที่จะเอาการ์ดใน drop เราที่เป็นเกรดสองหรือสูงกว่าหนึ่งใบเข้า soul ได้ก็ไม่พ้น persona นะครับรวมถึงกับเจ้าอิซาซาโอนะครับเกรดสองตัวใหม่นั่นเองครับซึ่งเป็นตัวทำ combo ต่อนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือ promo อีกหนึ่งใบนะครับเสริม Shojodoji ครับก็คือมังกรตัวนี้ครับสี่ใบนั่นเองครับเมื่อ rear guard เราครับเข้าสู่ช่อง rear guard จากใน bind zone นะครับนำการ์ดใบนี้ไป bind ครับจากนั้นจนจบ turn นี้ครับเลือก unit ของเราหนึ่งใบครับ unit นั้นได้รับ power ปัด ห้าพันครับแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้หงาย dam ใน turn นี้ครับก็หงาย dam หนึ่งครับก็เป็นตัวคืน cost ครับก็เทคต่อมาครับใน bind zone ครับถ้า vanguard ของเราครับเป็น Shojodoji เกรดสามหรือสูงกว่าถูกโจมตีครับสามารถเอาการ์ดใบนี้ไป guard จากใน bind zone ได้เลยครับแล้วการ์ดใบนี้ shield เพิ่ม ห้าพัน shield หมื่นครับความเก่งของมันนะครับอยู่ที่ text หงาย dam ของมันนะครับเพราะว่าโชโจไม่มีตัวหงาย dam ครับเพราะว่า unit ส่วนใหญ่ของมันใช้ blast หมดเลยกระเทคของมันนะครับในการที่เอาตัวมันเองไปบายนะครับเพื่อที่มันจะกาดจากช่องบายได้เป็น shield หมื่นนะครับโดยรวมถือว่าเก่งมาเลยครับ promo นี้แน่นอนครับว่ามันหาไม่ยากเลยครับเพราะว่าเพิ่ง reprint ในชุด เอส เอส ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองนะครับตัวเก็บหลุมเข้า soul ของเรานะครับเทคของมันเนี่ยครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับแล้วเลือก Stealth จาก drop ของเราหนึ่งใบครับนำเข้า soul ครับแล้วก็เทคสองครับเมื่อ unit นะครับถูก call จากใน bind zone ลงช่อง rear นะครับแล้วถ้าเกิด vanguard ของเราครับติดชื่อ Shojodoji ครับนำมันเข้า soul และจั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองครับการ์ดไม่ได้เก่งมากๆครับสมมติว่ามี Stealth ที่อยู่ในหลุมเราที่เราอยากเอามาทำเป็น combo piece ต่อนะครับก็สามารถเอาเข้า soul ได้ด้วยนะครับและเทคของมันนะครับที่เห็นตัวโดดจาก bind ลงมานะครับสามารถจบเข้า soul เพื่อจั่วหนึ่งได้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มมือดีๆเลยนั่นเองนะครับก็เลยติดไว้สามใบนั่นเองครับเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนั่นเองนะครับเกรดหนึ่งใบสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับก็คือเจ้า พี จี ไม่ทิ้งมือ สี่ ใบครับติด Stealth ครับอุสุโรยของเราครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับเลือก unit ของเราหนึ่งใบอยู่เนี่ยจะไม่ถูกทิ้งจนจบ battle ครับถ้าเรามีมือ สอง ใบหรือมากกว่าครับเราต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับสมมุติว่าเรามี พี จี ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้นะครับเหลือแค่สองใบนะครับแล้ว พี จี ใบนี้ไปการ์ดเราจะไม่ต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ พี จี นั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยครับว่าทำไมผมไม่ใส่ Elementaria Sanctitude นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเหตุผลที่ผมไม่ติด Elementaria Sanctitude นะครับเพราะว่า deck Shojodoji ครับมัน guard จาก bind zone ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับทำให้ deck เนี้ยมันค่อนข้างที่จะไม่กลัวพวก deck ที่การ์ดจากมือขอ สอง ใบเลยนั่นเองนะครับก็เลยแบบติด Max พี จี Max สี่ได้เลยนั่นเองนะครับยกเว้นห้าม Sentinel ห้าม Sentinel อันนี้ตายจริงนั่นเองนะครับก็ต่อมาครับก็คือเจ้า Legalis Piece อย่าง Union of the Sky ครับผมขออธิบาย text auto ของมันก่อนนั่นเองครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งเป็นค่า cost ของการ ride จากใน ride deck ใช่ไหมครับสามารถจ่าย ซี บี หนึ่ง หรือ Energy Blast สาม ได้และจั่วหนึ่งแล้วก็ move การ์ดใบนี้ออกจากเกมครับจากนั้นครับ Tech Blitz Order ครับค่า cost ของมันนะครับก็คือ ซี บี หนึ่ง หรือ Energy Blast สาม ครับทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบครับจากนั้นครับเราเลือก vanguard ของเราหนึ่งใบครับ vanguard ใบนั้น power บวกเพิ่ม หมื่นห้าพัน นะครับจากนั้นเลือกการ์ดจากใน soul หรือ drop ของเรานะครับที่ชื่อเหมือน vanguard ของเรานะครับทำการ bind นะครับ vanguard ของเราครับจะ power บวกเป็น สองหมื่นห้าพัน แทนนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็น Legalis Piece Blitz Order ที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยครับคืนมือได้ด้วยนั่นเองนะครับต่อมาครับในส่วนของ Trigger ครับแน่นอนว่า Drag Veda ครับได้เจอปุ๊บ stand van ครับเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนครับคียโซครับเมื่อจบ battle ที่ unit นี้ทำการ boost นะครับนำการ์ดใบนี้เข้า soul และปัดตัวหนึ่งบวก สองพัน ครับคริวานิลาครับผมใส่เป็นคริแบงดิมสี่ใบครับ draw shield หมื่นครับถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามสูงกว่าครับการ์ดใบนี้ shield เพิ่มมา ห้าพัน เป็น shield หมื่นครับและสุดท้ายก็คือ heal วานิลาสองใบครับและก็สุดท้ายก็คือ heal กันคริสองใบนั่นเองครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับถ้า unit ที่ตีมามีคริพื้นฐานเป็นสองหรือมากกว่าหรือมีคริเพิ่มจากความสามารถการนะครับเป็นสองหรือมากกว่าที่ไม่จากผล trigger นะครับการ์ดใบนี้ shield บวกเพิ่ม หมื่นห้าพัน เป็น shield สองหมื่นห้าพันเองครับเหตุผลที่ผมติด heal กันคริไว้ครับเพราะว่าด้วยความที่ยุคนี้นะครับก็ยังมีแบล็กไมเยอร์อยู่นะครับรวมถึงกับซอก้าอยู่นี่ครับก็เลยติดเผื่อกันไว้ก่อนนะครับซึ่งแนวว่าถึงแม้ heal กันเวครับจะติดชื่อ Stealth ครับแต่ผมติด heal กันคริ พี เอส เอ ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า deck ที่มีครีนะครับค่อนข้างตีแรงใช้ได้เหมือนกันครับและ deck นี้มือค่อนข้างน้อยด้วยครับก็เลยติดเป็น draw trigger แทนนะครับเพราะว่าผมลองติดเป็น front แล้วครับมือมันแหกนั่นเองนะครับซึ่งเนี่ยครับก็คือ deck profile ของ Shojodoji เวอร์ชันของผมนั่นเองครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวมาดู combo การเล่นแล้วกันนะครับว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนนั่นเองครับ โอเคนะครับก็มาสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนว่า Shojodoji ครับเริ่มก่อนนะครับมันค่อนข้างเฟี้ยวฟ้าวนะครับและตัดมืออีกฝ่ายได้ดีสุดๆเลยนะครับก็ขออนุญาตสาธิตการเริ่มก่อนแล้วกันนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบครับแน่นอนว่าเราทิ้งเจ้ามังกือเกรดสามไปเลยครับแล้วทำการ ride ครับเป็นโชโจเกรดหนึ่งครับ skill โชโจเกรดหนึ่งครับเปิด top การ์ดห้าใบครับ สี่ ห้าครับหนึ่งใบเข้า soul หนึ่งใบไปบายครับ ดูจาก setup แบบนี้นะครับเอาเจ้าตัว promo เข้า soul ครับ เอา พี จี ไปบายครับจากนั้นสับกล่องครับ จากนั้นครับ skill ของ promo เกรดสองครับถ้าเกิดมันโดนจบเข้า soul จาก deck หรือช่อง rear guard นะครับสามารถที่จะเอาตัวมันไปบายได้ครับแล้วก็ soul charge หนึ่งครับชาร์จยักษ์ด้วยสุดตีนจริงๆครับจากนั้นผ่าน turn เลยครับแล้วก็ damage check ครับโอ้ draw ครับ draw พลังจั่วครับอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง ชุบชุบชุบอ่าบอร์ดครับไม่เป็นไรเรา take ไว้สอง dam ดูไว้ก่อนนั่นเองครับ stand and draw ครับ มือนี้ทิ้ง draw ไปก็ได้ครับและ ride เป็นโชโจเกรดสองครับ Energy Charge สามนะครับผมลืม skill ของโชโจเกรดสองครับเปิด top การ์ดห้าใบครับ อืมไม่แย่นะแน่นอนว่าเอาใบนี้เข้า soul ครับแล้วตัวไง dam call ลง rear ครับ ชุบจากนั้นสับกล่อง แล้วก็ call ตัวนี้ครับ skill ตัวนี้ครับ เอา Stealth เข้า soul ไปครับแห่ wave เดียวพอครับ ไปเลยสิบแปด van ครับ เช็คครับอิซาซาโอครับบอร์ดไม่มีอะไรนะครับจากนั้นได้เป็นเช็คไปครับเอา heal นะครับ heal Stealth ไปเลยครับเพราะว่าเรามี Stealth จาก drop เข้า soul นั่นเองครับแล้วก็ใบหนึ่งอุ้ยตัวเกรดสองนั่นเองนะครับไม่เป็นไร Stand and draw ครับทิ้งไปเลยครับและ ride เป็น Shojodoji ครับ Energy Charge สามครับ ฟึบฟึบฟึบ เรียบร้อย เราขออิซาซาโอก็ได้ครับ skill อิซาซาโอครับบัตหนึ่งเปิด top ห้าครับ สามสี่ห้าอึ๊บไอ้ ได้ของดีมาแล้วอ่ะขึ้นมือครับจากนั้นสับกองครับ อ่าขอตัวนี้กันเก็บหลุมเข้า soul ครับแล้วก็กด skill ของ Shojodoji ครับ main phase ครับใบการ์ดใน soul เราสามใบครับ ใบยักษ์ครับ ชึบ แล้วก็โชโจเกตหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเอาอะไรดีอีกตัวหนึ่งเอา เป็นโชโจเกตสองแล้วกัน ปึ๊บ บายไปครับ เราจะเลือกช่องอีกฝ่ายสองใบนะครับแล้วก็ไปบายและอีกฝ่ายจะต้องบายมือตัวเองด้วยหนึ่งใบนั่นเองนะครับจากนั้นครับกด skill ของโชโจเกตหนึ่งครับ soul blast กระดึบโชโจเกตหนึ่งลงมาครับแล้วสองตัวนี้ skill ทำงานครับจบจบเข้า soul ไปครับ แล้วทีนี้จะได้จั่วสองใบปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่แย่เลยนะเนี่ยโอเคกระดึบลงมาครับ แล้ว call เป็นตัวนี้ skill ตัวนี้ครับเปิด top การ์ดห้าใบครับแล้วเอา Stealth หนึ่งใบเข้า soul ครับเอา persona เข้า soul ไปก็ได้ครับเมื่อกี้เราจดได้ persona โอเค งั้นสับกล่อง ตัวนี้ยังไม่บวก ห้าพัน นะครับต้องรอ vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามก่อนนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยครับให้ข้างอิซาซาโอตีก่อนครับจะตีออกอยู่ที่สิบแปดครับให้ตีออกแค่หมื่นเดียวพอครับแล้วก็โชโจตีครับ skill โชโจครับเก็บ rear สองใบเข้า soul ครับ แล้วก็ call การ์ด Stealth อย่างละใบนะครับ หน้าหลังนั่นเองนะครับ แต่แน่นอนว่าวันนี้ผมเลือก call แค่ใบเดียวครับ ขอเป็นพี่ยักษ์นะครับ จากนั้นครับ skill promo ทำงานนะครับ เมื่อมี rear guard โจบเข้า soul สองใบหรือมากกว่าครับ ซี บี หนึ่ง ครับ โดดตัวเองลงมาครับ skill promo ใบนี้ครับ ใบตัวเองครับไง dam ครับ ชี้ตัวนี้อีก ห้าพัน นั่นเองนะครับ และแน่นอนครับว่าไอ้ skill ไอ้ตัวที่จวบเข้า soul ไปเมื่อกี้ครับจะทำงานครับ ถ้าเกิดโดนจวบเข้า soul จากช่อง rear guard นะครับ สามารถ ซี บี หนึ่ง ได้ครับ และเลือกการ์ดในใบ zone อีกฝ่าย สอง ใบนะครับทำการลง drop นั่นเองนะครับ แล้วก็เทคของอีซาซาโอนั่นเองครับ เมื่อถูกจวบเข้า soul จากช่อง rear guard นะครับ เลือกใบ zone อีกฝ่ายหนึ่งใบครับกลับเข้าใต้ deck ครับ ถ้าเกิดว่าใบโซนสามใบที่เราจวบใส่อีกฝ่ายไปเมื่อกี้จะหายไปหมดเลยนั่นเองนะครับ แล้ว van ปัดเพิ่มอีก ห้าพัน เป็น van ตี สิบแปด นั่นเองนะครับ ตัวเกรดสองตัวนี้มี skill ทำงานเองนั่นเองนะครับ ก็คือ stealth แถวหน้าของเราทุกใบปัด power อีก ห้าพัน นั่นเองครับ skill ของ Unprecedented นะครับ ถ้าเกิดมีการ์ดถูกจวบเข้า soul จากช่อง rear guard สองใบหรือมากกว่า power ปัดหมื่นครับ แล้วก็ปัด ห้าพัน จากมันเองอีกนะครับ แล้วก็ skill ของตัวนี้นะครับ เมื่อลงจาก text การ์ดนะครับ soul blast หนึ่งครับ แนะนำให้ soul blast Persona ไปนั่นเองครับ เผื่อ turn หน้าเราจะดีด Persona ขึ้นมือครับ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองนะครับ ตีแรงสุดๆเลยครับ ยี่สิบสาม สองไดครับ First check ครับ cri ครับ แม่ข้างนี้ไม่แรงอยู่แล้ว ให้พลังข้างนี้ไปก็ได้ Second check ครับ cri ครับ เอ้ยรอบนี้เปลี่ยนคำพูดครับ มาพลังข้างนี้บ้างดีกว่า ทีเนี้ยให้ข้างนี้ตีออกก่อนครับสามหมื่นครับ และข้างนี้ตีออกอยู่ที่ สี่สิบหก นั่นเองนะครับ แล้วก็ผ่าน turn เลยนั่นเองนะครับ Damage check ไปนั่นเองครับ เพื่อ heal นะครับ เอา heal ได้เฉย มา heal เกรดสองไปครับ จากนั้นเมื่อเราจะโดนตีครับ skill Shojodoji ครับ จุบ rear สองใบเราเข้า soul ครับปึ๊บ แล้วเราเอาการ์ดจากในใบ zone มา guard ได้ครับ สมมุติเรามี พี จี เราปา พี จี ไปการ์ดเลย แล้วก็ทิ้งคิอ่า เรียบร้อย เราตายเป็นหนึ่ง step นะครับ แล้วก็ปล่อย dam ไปเพื่อ promo นะครับ สวยละ จากนั้นก็ผ่าน turn เลยครับ แล้วก็ turn ของเราครับ stand and draw ครับ energy charge สามก่อนฟึบ แล้วก็ทำการ persona ride ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แถวหน้าปัดเพิ่มอีก หมื่นครับ skill ของโชโจก่อนเลยแล้วกันครับ Energy Blast สามครับ เลือกการ์ดจากใน soul เราสามใบไปบายครับ เซตยักษ์นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็โชโจเกตหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่ะไปบายปึ๊บ จากนั้นครับบายช่อง rear guard ของอีกฝ่ายสองใบครับ แล้วก็บายมืออีกฝ่ายหนึ่งใบนั่นเองนะครับ ขอยักษ์มาก็ได้ แล้วก็กด skill ของโชโจเกตหนึ่งครับ soul blast Persona ไป แล้วก็ดีดตัวเองลงมาครับ เอามา boost นะครับ กดตัวนี้ลงมา โอเค ก็เริ่มจากเลนแรกก่อนเลยก็ยี่สิบสาม van ครับ แล้วก็ยี่สิบสาม van แล้วก็โชโจตีปึ๊ช skill โชโจครับ จบ rear สองใบเข้า soul ครับ ปึ๊บปึ๊บแน่นอนว่า call หน้าหลังได้ครับ แต่ว่าเราจะ call แค่หน้าพอนะครับ Unprecedented นะครับ แล้วก็ skill ของโปรโมเกตสองครับ blast หนึ่งครับ ดีดตัวเองลงมาครับ แล้วก็ skill ของ Unprecedented ครับ soul blast หนึ่งครับ รอบนี้ไม่ soul blast ได้หลายใบอยู่ soul blast ตัวเกตศูนย์ไปก็ได้จุดจบกันหนึ่งใบครับ มันจะเป็น ยี่สิบสาม สอง drive ครับ น้อยหน่อย <laughs> ตีเบาหน่อยรอบนี้แล้วก็ unpierced นะครับ บวกหมื่นนั่นเองนะครับ twin drive board over ครับ อู้ โชคดีไปนั่นเองครับ ถือว่าป๊อกนะครับ แล้วว่าร้อยล้านร้อยล้านให้อย่างนี้ไปก็ได้ปึ๊บ แล้วก็จั่วจากผล over นะครับ ผมว่าร้อยล้านให้โชโจดีกว่าครับ เพราะว่าเทคโชโจครับมันไม่ once per turn เองครับ ไปเป็น สาม สาม สี่ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ ให้โชโจตีอีกรอบครับ เพราะว่าเราไม่ได้ set bind ไว้นั่นเองครับ จบจบเข้า soul ไปครับ แล้วก็กระโดดมา ปาบปาบนั่นเองนะครับ ร้อยล้านนะครับ บอร์ดนะครับ บอร์ดนะครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเรายังมีข้างเนี้ย ที่ตีอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับ และอีกข้างหนึ่งครับตีอยู่ที่ ยี่สิบแปด เช่นเดียวกันครับ skill ตัวนี้ครับ เมื่อจบ battle ที่มัน boost ครับจวบ Stealth หนึ่งใบเข้า soul นะครับ แล้วก็เลือกหยิบการ์ด Stealth ที่เป็นเกรดสองหรือสูงกว่าหนึ่งใบขึ้นมือได้ครับ ในเคสนี้เราจะเลือกหยิบตัวนี้ครับเมื่อปัดแถวหน้าเราก็ได้ครับ หรือเลือกหยิบเจ้าโชโจนั่นเองครับอ่ะผมเลือกหยิบโชโจนะครับมา persona turn หน้าแล้วกันนั่นเองนะครับนี่แหละครับก็คือวิธีการเล่น Shojodoji ครับอาจจะรำนานสักนิดนึงนะครับแต่โดยรวมครับเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่รีด normal stealth ได้ดีมากๆเลยครับและทำ combo ห้า wave ได้แบบง่ายๆนะครับตั้งแต่เริ่มก่อนได้ด้วยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่เฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ deck profile ของเจ้า Shojodoji ร่างใหม่นั่นเองนะครับ โดยรวมผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่ control นะครับ แล้วก็เป็น deck อีกหนึ่ง deck ที่เล่นมันสุดๆเลยนั่นเองครับ เพราะว่าตัดมืออีกฝ่ายได้ด้วยนะครับ แถมยังตัด rear อีกฝ่ายได้อีกนะครับ และแน่นอนครับว่า deck เนี้ยครับมี combo นะครับในการที่จะตัดให้ bind zone ที่เราบายอีกฝ่ายไม่แค่สามใบครับลง drop หรือไม่ก็เตะกลับเข้าใต้กองหมดเลยนั่นเองครับก็เรียกว่าเป็นการตัดทรัพยากรอีกฝ่ายได้ดีเยี่ยมนะครับก็เทคของมันนะครับที่สามารถเอา พี จี จากใน bind zone ไปการ์ดได้ด้วยจากเทคขารับของ van อีกนะครับทำให้ deck เนี้ยเป็นหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างเล่นมันและก็เล่นสนุกมากๆนะครับถึงแม้ว่า deck นี้มือจะน้อยไปหน่อยครับแต่ก็ยังมีลูกเล่นในการการ์ดจากใน bind zone มาช่วยขารับให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย